ป้าบ่มีบ่ทีมงาน
สบายดีเด้อมาพบกันอีกแล้วซ่องพ่อลาน้องเอิร์นเด้อ มาเจอกันอีกแล้วไปหาปูหาปลาคือเก่าเด้อ เอฟ ซี มาสุขุสุขเด้อทีมงานไปตึกสะดุ้งอีก <laughs> หาปูหาปลาบ่ได้อยู่แหละไปเรื่อยๆอืม
ทีมงานใจ ทีมงานใช้งาน
ทีมงานงัด ฝนตกแล้วก็บ่ได้อยู่ไปเรื่อย
ไปหางาน
งานหยกยอ
ๆเออยกยอเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันลูกน้องบ่หลายไปได้สามสี่
บ่เอ้ยพวกในหยกสิ
ที่อะไรมันก็บ่ได้ว่า ที่เมื่อยแล้วใครแน่แล้ว
อะไรสดไปเลย
เอาสะดุ้งไปได้ฮะห้องอันนี้ตัวดุ้งหักบ่ได้อันนั้นบ่ได้เปลี่ยนชาติขึ้นมาเปลี่ยน
หาปูหาปลามาดูเลย หาปลาบ่ฮอดบ้าน เกือบบ่ฮอดรถเด้อพี่น้องเอ้ย เหนื่อยแฮง
ปลาแต่ผ้าบาสติ
ไม่เสียง มาหลายมันทางนี้เลยนะ
โอ้ยเฮีย
ว้ายปลาคอน้อย
ไล่สดมาทางนี้ มามาจากกรุงเทพมันดากระโต้นห้ามกระโตงพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ให้มันงามนะไปไปใกล้ๆหน่อยกว่า
เอา
ตักโซ่ยผู้ใดเบิ่ง
มันอยู่ใกล้ที่กูจะได้เบิ่ง คุณว่าที่ไหนมันมีเถียง
โอ้
ของน้อยของใหญ่ก็จะเฮา
มันบ่อยากให้อัน
ดูปลา
เปียกเนาะ
ต้องไฟอันนี้
ยันเป็นหวัดเป็นไอบ่
คงเวลา
พวกมูลมัดนะ
ธงนี่ใช่ธงข่อยบ่
เวลาคงบ่นี่
อืม
เอออยู่ทางนั้น
นี่
ใกล้จะขาดแล้วมัน
ของกูเลยนะฮะ
นั่นปากนี่ละบ่
เปียกมันเหงื่อใช่ไหม
อืมกำในของขัน
เนาะมันสิไปใส่บ่มันขึ้นรถเลย
บ่
ดูมีแต่ปลาเนี่ย
เยี่ยมมาที่จักจัก
ปลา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 มาดูคนหาปลากันดิ มาเด้อกินปลาเด้อ
ปลาขอปลาเค็งปลาอีเป้ยก็มีได้
เห็นแล้ว
ตะปูตะปลา
นี่นี่ก็ปลานี่
แล้วก็ขยับข้างในพี่หน่อย
นี่จะปลา
พี่ที่ได้หนังสบายเออ
ข้าวเนี่ยตบน้ำ
ระวังน้ำมัน
ตั้งตีนเลย
ปลาขะแยงปักได้หุย เนี่ยจะว่าอีหยังออดๆเถอะวะ
ไม่ไม่
ไปใต้ครัวมัน อันนะ ครัวอันในห้องเมือง
โอ้ยมองดูนี่
อย่างนั้นเลย
พี่น้องเอ้ย ได้ปลาละกามองดูนี่หาบเดะหาบเดะ
ยังมีเวลาอยู่
ไล่
ปลาปลาปลา
เรียกว่าเฮ็ดคือกัน
ไม่ใช่กบนะคะ
อะไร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 
ไม่ยังอีกเลย เฮ้ย
บ่เห็นหงนะไปเอ้ยเอ้ย ปลานี่มึงเนี่ยปลา มีแต่ปลาเด้อนี่เด้อนี่
ไม่ใช่กบนะติ
ปลาอันนี้ก็ปลาปลาจำปลาใหญ่ ปลาใหญ่เอ้ยกูชอบคือได้ปลาใหญ่แท้เอ้ยเอ้ย อืมซองกระชอบ ช้ำชะกิด ในคลองก็ไม่ได้หอยในคลองก็ไม่
เขาเตอะ เขาเตอะห้ำปะปับแล้วนะเนี่ย
อืม
ขึ้นก่อนหมูไปนะ
อันนี้ก็กระชอบหนึ่งเด้อเอฟซีเอ้ยมึงดูปลานะ หาปลามาหอดโหลดจนอยากตาย
ยังอีก
เพื่อชีวิตน้ำ ถ้าก็ขึ้นวิทน้ำพี่น้องเอ้ย
เป็นมันแค่
อืม
จะเต็มกระสอบ
เต็มของเต็มโมงเต็มกระสอบ เมื่อนซำมัน ผัวสิเมียสิลูกนะ
ปลาจะบอลค่ะ
ลูกมันค่อย
อืมเจ้าถือก็คอยได้สาหาเจ้าได้หลาย
อืม
อืม
ผมเหนื่อยมาลูกมึงพ่อตีนแท้เลย
เจ้านี่บ่เจ้า
โอ้
จะได้ตอนไหนนะ
พักเข้าพายเฉยนะฮะ
ของเพิ่นนะ
ของคอย
อืมของเพิ่นได้หลายเนาะมีแต่ปลาใหญ่
ตอนไหนเขาบ่ได้บักจักโต้ข่อยได้ป้าน
มาแต่ตึกสะดงเลย
มา
ฮอดวัดพลม่วง
ก็ได้ตีบนแนวนะ ไป
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เอาไปแนมลงกลางผัดเด้งแง่งเลย ลงกลางหน้า ลงกลางหน้า
ปลาในห้องสนั่น
หน่อยเฮ้ย
เยืองดูเยืองดูเยืองแต่ทองปลาตัวลงแล้วโอ้ย
เอาเว้ย
เบิ่งให้เฮ้ยพังชีวะบัดนี้หยุดหยุด
เปิดว่าได้
พังชีวะแม่บอกเพียกได้บ่ป้าใหญ่บัดนี้ฮะ
ได้
ได้
ปลาตัวมันได้แต่ปลาใหญ่
อย่าเอาเด้อ
น่า
เอาไว้ให้เฮา
เป็นอะไร
โอ้ยมันสิเป็นมือน่ะอีก
เออ มันยากเลยละติ
อืม
มาดูว่า
เจ้าโหลด
เอาลงมาแล้วข่อยได้
ปลา
อุตส่าห์
สปาข่อย
มาฮอดแล้วบ่ดูคนนี่
เอาให้จนมือบาด
นั่นละบ่
เมื่อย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 มาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วนี่
ไม่สปาข่อยฮะ ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่
ไม่ยังอีกเลย
ถือว่าบ่
โอ้ย
บ่
ปวดยากนั่นเลย
เออ
อย่าละบนหัวข่อยเลยไหม
ตัวพูดหรือตัวพี่ปลาของให้ได้ใช้มันย่างบ่ได้ลงบ่
มันหมดเลยใด
อาจะไปลงปลากันบัดนี้
ว่าละบ่ ไม่ใช่สปาข่อยฮะ
เอาก่อนผู้ใดสิเอาก่อนก็เอา เอ็งสิเอาก่อนเอ็งสิทงใหญ่นี่
ปลาของบ่ได้มีปลาปากดอกอันนี้แต่ว่าเนาะ
เออแม่นฮะแหละ
เออนี่นี่เขาไม่เพียง
เออเขาคอยสัน
ไปจับแต่เป็นทุ่งแหงคือกัน
เอามาอีกทงค่ะ
บ่แล้วซื้อหมองเดียวกันคือกันเลย
สั่งเดียว
บ่เอาดอกแหงอันนั้นสะดุ้งค่ะ
มันวายก่อนเยี่ยงมาพอดีอ่อน มึงแน่นี่
อันนี้อยู่ที่
ปลาปลาปลาอาญะมีแต่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ยบอกดูนี่ ล่าปลา
ถ่ายต้องหลายๆดีต้องดี
ใส่เฮ้ยนั่นทงอันอันเอามาเบิ่งดูนั่น ปลาใหญ่ฮะแอนเยี่ยงมึงดู
ใช่
พี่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 
ต้องคอยนะ
ค่อยๆ
โอ้โหมีแต่ปลา
หาเศร้าโค้งหรือว่าเจ้า
เออก็ยังว่าอีกสองทง
เออ
เราได้หลายได้สองทง
หาหลายๆก็ต้องคอยสะคอยทงเดียวนี่
เก็บไว้ได้บ่เนี่ย
กลับมานี่โห
ไป
บ่เอากับป้าไว้
มาก็
ไปเมื่อไรสิมาแลกกันอยู่นี่แหละ
นี่ก็ได้ ปัญหา